อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮ์วะบะเราะกาตุฮ์ ขอความรักความปรารถนาดีความเอ็นดูเมตตาปราณีแห่งพระผู้อภิบาลได้โปรดประสบ แด่ท่านผู้มีเกียรติทั้งสุภาพบุรุษและสุภาพสตรี ตลอดจนบรรดานักศึกษาสถาบันอาราบิตี้ในการเรียนภาคพิเศษ ที่รักยิ่งทุกท่านครับ อัลฮัมดุลิลละห์วันนี้เป็นวันที่เรามีโอกาสได้รวมตัวกัน และมีโอกาสได้เนียดเอียติกาฟ และที่สำคัญนั้นเนี่ยเราได้มีโอกาสได้ร่วมกันอยู่ใน ปรากฏการณ์ ทางธรรมชาติ ซึ่งนั่นหมายความว่าเป็นปรากฏการณ์ที่อัลลอฮฺซุบฮานะฮูวะตะอาลาได้ทรงกำหนดขึ้น เป็นปรากฏการณ์ที่เราเรียกกันว่าจันทรคราสหรือจันทรุปราคา ซึ่ง วันนี้ตรงกันกับวันที่เรารู้สึกได้ว่าเป็นวันที่เราจะต้องนำสิ่งที่เป็นความรู้ที่มีความสำคัญ มาทำการศึกษาซึ่งกันและกัน นะครับวันนี้ตรงกันกับวันที่8เดือนพฤศจิกายน พุทธศักราช 2565 จันทรุปราคาเต็มดวงเป็นสีแดงอิฐจะปรากฏออกมาจากโพ้นท้องฟ้าฝั่งตะวันออกในเวลา 17:44 นาทีตรง ซึ่งเราจะไม่สามารถมองเห็นด้วยตาเปล่าได้เพราะว่ายังไม่ถึงเวลาพลบค่ำ และในช่วงนั้นเป็นช่วงนาที ซึ่งช่วงเวลาจากนี้ไปเรามีเวลาไม่นานนักที่เราจะอยู่ในช่วงคราดเต็ม